พี่มีประกันเต็มแล้ว
พี่ซื้อประกันเยอะแล้ว
พี่มีทุนประกันครบแล้ว
แล้วที่ควรจะมีอ่ะควรจะมีเท่าไหร่
ครับ คลิปนี้มีคำตอบเชิญชมกันครับ
Wealth and Health Channel ข้อมูลการเงินและสุขภาพที่น่าสนใจ ในมุมมองที่น่ามอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับฮะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Wealth and Health Channel อีกครั้งนะครับ
ครับฮะผมหยงครับฮะ
ผมยันมานะครับ
มาคุยกันเรื่องทุนประกันชีวิตกัน โอ้โหนะครับเป็นเรียกว่าเป็น
ใช่นะครับ
topic ฮอตฮิตกันเลยทีเดียว
ใช่นะครับ คือจริงๆก็ใกล้สิ้นปีแล้วนะครับหลายๆคนก็มองเห็นถึงว่า
นะครับ ครับ
เอ้ย ฉันต้องเริ่มซื้อประกันแล้ว
อ่าใช่ครับ
นะฮะ ทีนี้เนี่ยเราอยากเราก็เลยจะมีข้อมูลมาฝากนะครับ เป็นข้อมูลสถิติของประกันชีวิตนะครับ ของคนไทยเนี่ยว่าคนไทยเนี่ยมีประกันชีวิตมากน้อยแค่ไหนกัน
อ่าโหเยี่ยมเลยครับฮะเพราะว่าตอนเนี้ยใกล้สิ้นปีแล้วคนก็มาถามเลยเลยว่าเอ๊ะประกันเนี่ยมีหรือยังพอถามใครไปเนี่ยเออ
ใช่ครับ ซื้อตัวไหนดี อ่า
ก็บอกว่าเต็มแล้วครบแล้วเรื่อยเลยนะฮะแล้วมันเต็มแล้วครบแล้วเนี่ยจริงๆมันเต็มแล้วเยอะแล้วครบแล้วจริงหรือเปล่านะครับ
ใช่ครับ ใช่นะครับ
อ่ะมีอะไรมาโชว์ครับคุณยันแม่
อ่า ก่อนอื่นที่เราจะไปดูกันนะครับ ว่าบอกเขาเวลาเราไปถามคนอื่นเนี่ย บอกคนไทยมีฉันมีเยอะแล้วนะครับ
อืม
ไปดูสถิติดีกว่านะครับ ว่าประกันชีวิตของคนไทยเนี่ยมีมากหรือน้อยแค่ไหนนะครับ
อ๋อ
อ่านะครับ
โอเคครับฮะ
เราก็มีสถิตินะครับ มาจากสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับ แล้วก็นิตยสาร The Economist นะครับ
ครับ
บอกว่าจำนวนกรมธรรม์ที่ถือครองเฉลี่ยต่อหนึ่งคนเนี่ย คนไทยมีเท่าไหร่นะครับ
อืมครับ
สถิติบอกว่านะครับ คนไทยเนี่ยมี ศูนย์จุดสามเจ็ด กรมธรรม์ต่อหนึ่งคนครับผม
ศูนย์จุดสามเจ็ด กรมธรรม์ต่อหนึ่งคนแปลว่าคือหนึ่งคนเนี่ยมีน้อยกว่าหนึ่งกรมธรรม์
ใช่ครับ
อ่าโอเคนะครับ
นะฮะ เมื่อไปเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ อ่า อย่างมาเลเซียนะครับ มี ศูนย์จุดสี่ นะครับ มากกว่าเราหน่อยนึงนะครับ เกาหลีใต้นะครับ มีประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ส่วนที่ดีมากเลยคือญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นเนี่ยมีสาม
ครับ
คนหนึ่งเนี่ยมีสามกรมธรรม์นะครับ
อืมคนหนึ่งเนี่ยมี สามจุดสอง กรมธรรม์
ใช่ครับผม
นะครับโอ้โห
แปลว่าคนไทยสามคนนะฮะ เท่ากับคนญี่ปุ่นหนึ่งคน สามคนมีหนึ่งเล่ม
สาม ไม่ผมว่าเก้าคน
ไม่ถึงไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ละเออ
เก้าคนเท่ากับคนญี่ปุ่นหนึ่งคนนะฮะ
ถูกต้องนะครับก็
โอ้โห นะฮะ
ถือว่าเรียกว่าจะบอกว่าไงดี มีเยอะแล้ว ถ้าดูตามสถิติเนี่ย เรียกว่ายังไม่เยอะนะครับ
ยังได้อีกเยอะนะฮะ
ได้อีกเยอะนะฮะ
นะครับ
อ่ะ
อ่าโอเคเมื่อกี้คือเรื่องของว่าเอ๊ะคือคนไทยเนี่ยมี
ครับ
จำนวนกรมธรรม์เนี่ยเยอะน้อยขนาดไหนแล้วกันเนาะเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าถ้าตามสถิติเองเนี่ยเมื่อเราเทียบกับเพื่อนบ้านเนี่ยยังไม่เยอะเลยนะครับคุณยันมานะฮะเอ๊ะเรื่องที่สองคือแล้วทุนประกันของเราอ่ะมีเท่าไหร่เพราะว่าเวลาซื้อประกันชีวิตเนี่ยก็ต้องมีเรื่องทุนประกันมาเกี่ยวข้องถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ อ่า ใช่ครับ
นะครับ
นะ
เอ๊ะโอเค
นะครับ อันนี้ก็เราเป็นสถิตินะครับ ในปี สองห้าหกศูนย์ นะครับ มีกรมธรรม์ที่เป็นกรมธรรม์ที่เป็นกรมธรรม์ประกันชีวิตเนี่ย
อ่ะไม่เป็นไรมาพูดมา
ในปี สองห้าหกศูนย์ นะครับ มีกรมธรรม์ที่มีผลบังคับอยู่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ล้านกรมธรรม์นะครับ
ยี่สิบเอ็ดล้านกรมธรรม์เลยนะครับอ่า
ใช่นะครับแต่คนไทยมี เจ็ดสิบ ล้านคนนะ
ครับอ่า
นะฮะ ทุนประกันชีวิตนะครับ โดยเฉลี่ยเนี่ยของกรมธรรม์เหล่านี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น เท่านั้นเอง
แปลว่ากรมธรรม์เนี่ยเมื่อกี้จากข้อมูลแรกเนี่ยคือมีประมาณ ศูนย์จุดสาม
ครับผม
อ่าคนต่อหนึ่งอ่าเอ้ย ศูนย์จุดสาม กรมธรรม์ต่อหนึ่งคนใช่ไหมฮะแล้วทุนประกันเนี่ยเฉลี่ยต่อกรมธรรม์เนี่ยก็เพิ่ง
ใช่ครับ
สองแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเอง
อืม
ใช่ไหมฮะ เอ๊ะ แล้ว สองแสนห้าหมื่นสี่ สองแสนห้า เนี่ยฮะ เลขกลมๆอันนี้แล้วกันครับ
ครับ
พอหรือไม่ แล้วก็เท่าไหร่เนี่ยมันถึงจะพอครับ
อืม โอ้โห อันนี้นะครับ ก็เรามาดูกันดีกว่านะครับว่า แล้วจริงๆแล้วเนี่ยการคำนวณทุนประกันชีวิตที่เหมาะสมที่คนคนหนึ่งควรมีเนี่ย ควรมีทุนประกันชีวิตเท่าไหร่
ครับ
นะครับ เรามีวิธีการคำนวณง่ายๆนะครับ มาให้ดู สอง วิธีนะครับ อันแรกนะครับ คือ need base นะครับ need base เนี่ยคือเราจะคำนวณจากภาระค่าใช้จ่ายของบุคคลบุคคลนั้นนะครับ ว่ามีภาระอยู่เท่าไหร่นะครับ เวลาถ้าเกิดเสียชีวิตไปเนี่ย ตัวทุนประกันชีวิตเนี่ยต้องไปปลดภาระให้กับคนข้างหลัง
ก็คือ need base เนี่ยเป็นเรื่องคำนวณความจำเป็นนั่นแหละนะครับฮะ
อ่า ใช่ครับอ่า
อันที่สอง
อีกอันนึงนะครับเขาเรียกว่า
อ่าครับ
potential base นะครับ หรือเรียกว่าคำนวณจากค่าความสามารถนะครับ ดูไปเลยนะครับว่าในอีก ห้า ปี สิบ ปีนะครับ คนคนนี้จะหารายได้ได้เท่าไหร่ให้ครอบครัวนะครับ
ครับ
แปลว่าถ้าเกิดว่าคนคนนั้นหายไปเนี่ย ครอบครัวจะต้องเสียรายได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นรายได้ที่เนี่ยคิดว่าคาดว่าจะหาได้ในอนาคตนะครับ ไปให้คนข้างหลังเนี่ยได้ตั้งตัวต่อนะครับ
อ๋อครับ ก็แปลว่าวันนี้เราจะมาแชร์ในส่วนของ
ใช่
need base แล้วก็ตัว potential base อันนี้แล้วกันเนาะ
ใช่ครับ ครับผม
มาแรกเลยในส่วนของ need base นะครับ ก็คือคำนวณจากภาระค่าใช้จ่ายนะครับ
อ่า ครับผม
เอาง่ายๆเลยนะครับคุณเจนแม่นะครับ วันนี้นะฮะ คุณมีภาระเนี่ยอะไรบ้างนะครับอาจจะเป็นอ่ะมีลูกหรือเปล่านะฮะ
ครับผม ครับผม
มีรถหรือเปล่าที่ต้องผ่อนอยู่
รถต้องผ่อน บ้านต้องผ่อน
มี อ่ามีพ่อแม่ไหมนะฮะ
อ่าครับ
ต้องช่วยเลี้ยงดูไหมนะครับแต่เนี้ยมันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น
ใช่ครับ
ลอยๆแล้วกันเนาะเออ
ครับ
ทีนี้เราเลยเอาสถิติอันหนึ่งมาให้แล้วกันนะครับ
อืม
อันนี้เป็นสถิติเนี่ยที่มาจาก เอ่อสำรวจสภาวะเศรษฐกิจ และสังคมของครัวเรือนนะฮะ ปี สองห้าหกสอง นะฮะสำนักงานสถิติแห่งชาตินะฮะ
ครับ
กระทรวงดิจิทัลนะครับ
โอ้
เขาบอกว่าค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อครัวเรือนหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ครับผม อืม
ของประเทศไทยนะครับนะฮะ
ครับ
เฉลี่ยทุกครัวเรือนเลยนะนะฮะ
อืม
อยู่ที่เดือนละ สองหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับ หรือปีนึงเนี่ยนะฮะ
อืม
อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่ บาท
ครับผม
นะครับ
อันนี้คือหมายถึงว่าบ้านบ้านหนึ่งอ่ะมีรายจ่ายเดือนหนึ่งเท่าไหร่ โดยเฉลี่ยเนี่ยหนึ่ง
ใช่ครับ
หนึ่งบ้านเนี่ยมีค่าใช้จ่ายต่อบ้านเนี่ยประมาณสอง สองหมื่นนะครับ อันนี้คือโดยเฉลี่ยบางบ้านอาจอยู่สองคน
อืม
บางบ้านอยู่คนเดียว บางบ้านอยู่ห้าคน จับมาหารเฉลี่ยทั้งหมดเนี่ย
อ่า อันนี้เฉลี่ยไปแล้ว
ต้องมีประมาณ สองหมื่น ต่อเดือนที่เป็นค่าใช้จ่ายฟิก
อืม
นะครับ
โอเคนะครับ
อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นค่าใช้จ่ายที่ที่เป็นค่าใช้จ่ายส่วนที่เยอะพอสมควรเนี่ยคือหนี้สิน
อ่า โอเค
นะครับ
คือมีภาระ ภาระค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ย คือต้องมีหนี้สินด้วยนะฮะเอามารวมกันนะครับ
ใช่ครับ อ่า หนี้สินนะครับ เอา เริ่มเริ่มต้นจากหนี้สินของคนที่แบบเพิ่งเริ่มเรียนจบทำงานแล้วกันเนาะ
โอ
นะครับ ยัง้ไม่เอาแบบว่าคนที่มีภาระครอบครัวเยอะๆนะครับ
ครับ อ่าโอเค
เอาเริ่มจาก Gen Y ก่อนนะครับ Gen Y เนี่ยคือตั้งแต่อายุประมาณ
อ่าโอ เค
สิบหก นะครับถึง สามสิบห้า
อืม
นะครับ ก็คือมีหนี้รวมเนี่ยทั้งประเทศนะครับประมาณ สอง ล้านล้าน โดยเฉลี่ยต่อคนเนี่ยก็ตกประมาณคนละ สี่แสน บาท
สี่แสนบาทต่อคนนะครับอ่า
ใช่นะครับบางคนก็คือจบมาก็คือเริ่มเป็นหนี้ถูกไหมอาจจะเริ่มตั้งแต่บางคนเริ่มแต่เป็นหนี้การศึกษานะครับมาจนกระทั่งถึงเริ่มทำงานผ่อนรถถูกไหมครับนี่ก็เป็นหนี้ก้อนหนึ่งแล้วผ่อนคอนโดนะครับซื้อมือถือรูดบัตรเครดิตเนี่ยเป็นหนี้หมดใช่ไหมครับโดยเฉลี่ยเนี่ยสี่แสน
อ่า ครับ อืม ครับนะ ฮะ ครับ อย่างอย่างเรานี่ก็ถือว่าเป็น Gen Y เช่นเดียวกัน
ใช่ครับแต่ว่าผมเนี่ยเกินค่าเฉลี่ยเรียบร้อย
นะครับ เราเราสองคนนี่น่าจะเกินน่าจะเกินไปไกลแล้ว
นะ หนี้ หนี้เกินนะฮะไม่ใช่รายได้เกินหนี้เกิน
นะครับ เอ๊ะแล้วจริงๆเนี่ยเออเรามี
นะครับอืม
stat มาให้แล้วกันเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะไอ้ประมาณ
ครับผม
สองจุดสอง
ครับ
ล้านล้านบาทเนี่ย
อ่า
มันเยอะหรือมันน้อยขนาดไหนแล้วกันเนาะนะครับเออคุณยาม่ารู้จักโครงการเก้าคนละเก้าของพี่ตูนไหมฮะ
ครับ อ่าโหดังมากนะครับโครงการนี้
อ่านะครับโครงการนี้ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็น
ระดมทุนได้เยอะมาก
เรียกว่าเป็นหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ของประเทศไทยเลยนะฮะ
ระดมทุนได้เยอะมาก ใช่ครับอืม
คือพี่ตูนเนี่ยงานนั้นเนี่ยระดมทุนเนี่ยเอ่อวิ่งตั้งแต่เบตงเนี่ยไปแม่สาย
ครับ ครับผม
นะครับฮะโครงการนั้นเนี่ยระดมทุนได้ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทนะครับ
โอ้เยอะมากนะ
เยอะครับแต่ถ้าพี่ตูนเนี่ยอันนั้นเนี่ยเขาทำเพื่อหมอและโรงพยาบาลถูกไหม
อืม อ่าช่วยเครื่องมือแพทย์นะครับโรงพยาบาล
นะฮะ ถ้าพี่ตูนเปลี่ยนเป้าหมายใหม่แล้วกันเนาะ
ครับผมปลดหนี้
ปลดหนี้ให้คน Gen Y นะครับพี่ตูนต้องวิ่งอย่างเงี้ยถึง
อ่า
หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ดจุดสองห้า รอบครับ
พี่ตูนจะวิ่งยังไงพันรอบฮะรอบผมว่ารอบเดียวพี่ตูนเขาก็พอแล้วฮะ
อ่านะครับ
นะฮะ
ตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ขึ้นนะครับอ่า
พันรอบนะฮะ เดี๋ยวพอพี่ตูนวิ่งจบพันรอบเดี๋ยว Gen Y ก่อนหนี้ใหม่อยู่แล้วนะ
ครับอ่ะแต่ need base เนี่ยมันยังไม่จบแค่นั้นครับคุณยันมานะฮะมันมี
ไม่จบอ่ะค่าใช้จ่ายหนี้สินอันที่สาม
มันมีค่าอะไรสุดท้ายฮะ
ค่าใช้จ่ายงานศพ
อ่าก็คือค่าใช้จ่ายในวาระสุดท้ายของเรานั่นเองนะครับค่านี้เป็นหลายๆคนที่ค่อนข้างจะหลงลืมแล้วกันเนาะ
ใช่ครับ อืม
นะครับเพราะว่าคิดว่าแบบเฮ้ยตัวเองไม่อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องมีค่านี้ก็ได้
ใช่คนอื่นต้องจ่ายให้ไง
นะ อ่าแต่ว่าก็ถ้าสมมติว่าคิดแบบความมีคนรับผิดชอบหน่อยแล้วกันเนาะ
อ่า ครับผม
ก็คือถึงเราอยู่หรือไม่อยู่เนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยเออคนในบ้านเราก็ต้องเสียไปอยู่ดี
ใช่นะครับโดยเฉลี่ยนะครับในประเทศไทยเนี่ยก็คือเอาไปลองถ้าเกิดว่าลองสัมผัสดูนะจริงๆก็โดยเฉลี่ยเนี่ยคือตามสถิติที่เราเก็บมาเนี่ยเขาบอกประมาณ
นะครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
อ๋อครับ
การจัดงานครั้งหนึ่งเนี่ยใช้ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับค่าดอกไม้ค่าอะไรก็ว่าใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นค่าวัดค่าอะไรก็ตามนะครับ
อ่าทีนี้นะครับขออนุญาตเอามารวมให้ให้ดูหน่อยแล้วกันเนาะว่าคนคนนึงนะครับเบสิกพื้นฐานเลยเนี่ยควรจะมีภาระค่าใช้จ่ายเนี่ยที่ต้องมีทุนประกันสำรองไว้เนี่ยมีเท่าไหร่ดีนะครับ
ครับ
นะครับก็ตกค่าใช้จ่ายครอบครัวนะครับปีหนึ่ง สองแสนสี่หมื่น นะครับอาจจะเผื่อไว้สามปี
อืมโอเคครับ
นะครับเป็นตั้งหลักให้ครอบครัวนะครับสามปีประมาณ เจ็ดแสน นะครับมีหนี้สินที่ต้องชำระอีก
ครับ
สี่แสน
อืม
นะครับมีค่างานศพอีก แสนห้าหมื่น นะครับอันนี้คือเบสิกพื้นฐานนะครับยังไม่รวมค่าเลี้ยงดูพ่อแม่ยังไม่รวมค่าค่าการศึกษาลูกนะครับอ่าทั้งหมดแล้วเนี่ยตกแล้วนะครับ ควรจะมีทุนประกันอย่างน้อยเนี่ยประมาณล้านสามเพื่อ cover รายจ่ายตรงนี้
ซึ่งอันเนี้ยเป็นแค่ตามสถิติที่เราไปเจอมาขั้นต่ำเท่านั้นเลยนะฮะเนี่ยเออ
ใช่ครับ ถ้าคุณมีค่าใช้จ่ายต่อครอบครัวเนี่ยมากกว่าเท่านี้ คุณหรือคุณมีหนี้สินมากกว่า ทุนประกันก็ต้องเยอะกว่าหนึ่งล้านสามนะครับ
โอ้โอเคครับอ่ะเมื่อกี้ที่เราดูไปทั้งหมดนะครับคุณยันมามันคือ
ครับ
need base นะฮะ
อ่า
คือสิ่งที่จำเป็นเลยนะครับ
เป็นภาระนะ
อ่ะทีเนี้ยผมจะมาต่อในส่วนของเรียกว่า potential base แล้วกันเนาะหรือว่าคำนวณจากค่าความสามารถ
ครับผม อืม
อืมนะครับ
คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนคนหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเครื่องจักรในการหาเงินถูกไหมครับ
อ่าถูกต้องครับ
เราทำงานเครื่องเครื่องจักรหาเงินนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนคนหนึ่งเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่ามีการมีค่ามูลค่าของการหาเงินได้เนี่ย ก็โดยเฉลี่ยไปนะครับ
อืม
ก็เป็นเป็นค่าความสามารถนะครับ เผื่อไว้สัก ห้า ปีถึง สิบ ปีในช่วงเวลาที่คนคนนี้ทำงาน
อ่าครับ
หรืออย่างบางคนที่บอกว่าอย่างถ้าเป็นในในต่างประเทศเขาจะคำนวณว่าสมมติคุณอายุ สามสิบ คุณเกษียณ หกสิบ เนี่ย คุณจะต้องทำงานอีก สามสิบ ปีเลยนะ
โอ้โห
อ่า นะครับแต่อันนี้ขออนุญาต
นะครับ
case study เนี่ยเอามาสัก สิบ ปีพอ
เอามาแค่สักห้าถึงสิบปีก็พอนะครับเอาแค่อ่ะแล้วยังไงฮะ
ใช่นะครับ นะครับสถิติเนี่ยเขาบอกว่ารายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนนะครับ ประมาณ สามหมื่น
ครับฮะ
นะครับ คนไทยนะครับ ก็ สามหมื่น เนี่ยตกปีนึงนะครับ ก็จะมีรายได้ประมาณ สามแสนหกหมื่นนะครับ
ครับ
อันนี้คือเป็นค่าเฉลี่ยพื้นฐานนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราสำรองไว้เป็นทุนทุนประกันที่เป็น potential เป็นค่าความสามารถอีก ห้า ปีเนี่ย ก็ตกประมาณล้านแปด
อ
อืมนะครับ
ื มครับ อ่ะ
รวมแล้วนะฮะ สองก้อนที่ควรจะมีนะครับ คือ need base นะครับ คือเป็นค่าเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ ล้านสาม บวกกับ potential ที่เป็นค่าความสามารถอีกล้านแปด รวมแล้วที่เหมาะสมจริงๆเนี่ยก็ควรจะมีประมาณ สาม ล้าน
อืมนะครับ
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยนะฮะจะเริ่มต้นในเรื่องของทุนประกันชีวิตเนี่ยให้ดูในเรื่องของ need base หรือว่าความจำเป็นพื้นฐานก่อนละกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรียกว่าเป็น
ให้เพียงพอก่อน
need base เนี่ยความจำเป็นพื้นฐานเนี่ยคือล้านสามเนี่ยจริงๆผมว่าทุกคนเนี่ยเมื่อดูอันนี้แล้วอะควรจะมีอย่างน้อยมีอันนี้แล้วกันเนาะนะครับ
อืม อืม cover หนี้สินและค่าใช้จ่ายต่างๆให้ครบก่อน
นะครับ อ่าแต่ว่าถ้าสมมติว่ามีความรักเพิ่มเติมเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็สามารถทำเพิ่มในส่วนของเรียกว่า potential base อันนี้ได้นะครับหรือว่าค่าความสามารถอันนี้ได้แล้วกันเนาะ
ครับ ครับ
โอเคนะครับแต่อันนี้คุณยันแม่ครับผมเนี่ยมี
อืม
เรียกว่ามีเพื่อนผมคนหนึ่ง
ครับผม
นะฮะเออออกข่าวมา
อืม
นะครับอ่าอันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องทุนประกันเช่นเดียวกันนะครับอ่าเขาบอกว่าเออเพื่อนคนนี้นะฮะเออ
ครับ อืม
ผมคิดว่าเขาน่าจะคำนวณเนี่ยแค่ potential base เท่านั้นเอง
ค่าความสามารถของเขา
อ่านะครับอ่าข่าวอันนี้เป็นข่าวของกรุงเทพธุรกิจนะครับผมว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะพอรู้จักเขา
ครับผม อ่าครับ ครับผม
นะครับพาดหัวข่าวไว้ว่าทิพยประกันนะฮะจ่ายสินไหมช่วงช่วงตาย สิบห้า ล้านบาทนะครับ
โอ้โห ช่วงช่วงนี้คือใครฮะ
อ่า ช่วงช่วงคือหมีแพนด้านะครับ
หมีแพนด้าครับผม
อ่า นะครับ ซึ่งจริงๆอันเนี้ย เออ เขาก็คำนวณมาจากว่า เอ๊ะ ช่วงช่วงเนี่ย หมีแพนด้าตัวเนี้ยนะฮะ
อืม
สามารถหารายได้เข้าสวนสัตว์เนี่ยได้เท่าไหร่นะฮะ
อืม
คำนวณกลับมาเป็นตัวค่าความสามารถของหมีแพนด้าตัวนี้
ครับผม โอ้โห หมีแพนด้านี่ค่าความสามารถ สิบห้า ล้านนะครับ
อืม
แล้วคุณล่ะ
เออจะขนาดไหนนะครับอ่ะโอเค
<laughs> นะครับเออนะครับเรา อันเนี้ยก็ต้องมาดูคำนวณ เขาเรียกว่าต้องมาตรวจสอบนะครับเช็คทุนประกันให้ตัวเองก่อนนะครับ
อืม
ว่าเราเนี่ยมีทุนประกันน้อยไปอยู่หรือไม่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่นะครับ คนข้างหลังเราเนี่ยจะสามารถที่จะปลดภาระต่างๆที่เกิดจากที่เราสร้างไว้ได้หรือเปล่า
อ่า โอเคนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากไว้นะครับโดยคำคมของคนหนึ่งแล้วกันเนาะ
ครับผม ครับผม
คือคุณแจ็คหม่า
โอ้โหแจ็คหม่าเลย
แล้วกันนะครับ แจ็คหม่านี่เป็นใครนะฮะ
แจ็คหม่าก็เจ้าของอาลีบาบาไงฮะ
อ่า โอเคนะครับ
อ่า
เอ่อ เขาบอกว่าคุณเนี่ยจะไม่ล้มละลายนะฮะ จากการซื้อประกันนะครับ
อืม
แต่ถ้าคุณไม่ซื้อประกันเนี่ย อาจจะทำให้คนที่คุณรักเนี่ยต้องล้มละลายได้ครับ
ครับผม
โอเค
ดังนั้นขอฝาก Wealth and Health อี พี นี้ไว้ด้วยนะครับ นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบนะครับ
อ่า
ก็สามารถติดตามนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ได้นะครับ
อ่า เพื่อให้กำลังใจทีมงานเรามีกำลังใจทำต่อไปนะครับ
ครับผม ครับผม
แล้ววันนี้ก็อย่าลืมเช็คกันนะครับ ว่าทุนประกันของทุกคนนะครับ มีเพียงพอแล้วหรือยัง
ครับ
นะครับ โอเคครับ
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ